อาก็ว่า
งาโกเทเพียงมีได้
อาก็ว่า
งาโก
ชี
เพียน
ซูมิ
มีดา
แอดแอด อาก็ว่า
โอชีเพียนมีดา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่ปินอยากได้ชุดโกโกวาที่ปินอยากได้ชุดโกโกวา นี่ได้
ได้
มาแล้วลูกจ้า
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกมาแค่นี้ได้
ได้
ที่มาแล้วจ้า
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรามาร้าน
ร้านอะไรครับ
กุ้งเป็นทะเลเผา
กุ้งเป็นทะเลเผาครับผมอยู่แถว หน้าโรงพยาบาลศรีสำโรง
กุ้งตัวใหญ่มาก
ร้านกุ้งสดกุ้งตัวใหญ่ เดี๋ยวเขาให้ตักเองด้วยนะใช่ไหม
ใช่
ไป เดี๋ยวเราไปตักกุ้งกัน ลุย
ลุย ไปดูนะแม่
ไปไป อ่า
ไปดูกุ้งกันครับ
อยู่ไหนคะ โอ้ เพียบเลย
อันนี้จะเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากนี่ตัวใหญ่ นี่ไซส์ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่นะแม่
อ่าฮะ
น้องโกกล้ามมันหัก
ใช่ อันนี้นะถ้าเกิดใครอยากจะมานะครับ ราคานะครับมี โปรอยู่ตอนนี้สองฮะ โอ้ตัวใหญ่มาก มีโปรอยู่สองโลเก้าร้อยโลละสี่ร้อยหกสิบสองโลเก้าร้อยไป เดี๋ยวเขาให้เราตักด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ปราบตักนะครับเร็ว ปิ่นกับปราบตักหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีตักกันเลยนะครับ มันจะมีกุ้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เลือกได้ตามใจนะครับ
เอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวให้เราก็จะได้
เออใหญ่ๆใหญ่ อย่าไม่ได้เลย
ตรงนี้นะ
ตัวใหญ่ไหมครับ หืม จ้า อือหือ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวตักเนะเดี๋ยวกุ้งเขาตาย พอแล้ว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 กินนะ เอาปลาไปสักตัว เอาปลาปีนอีกคนละตัวอีกคนละตัว ฮะ อีกคนละตัว พี่ปราบได้ยัง ปีนเนี่ยใกล้ๆเนี่ย นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยกระโดด นี่ เอาเลยเฮ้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 ย ได้ไหมนะได้แล้วได้แล้วโอ้ ยกอ่ะ เยี่ยม
จุดไฟครับจุดไฟพัดไปพัดไป เมื่อไฟติดแล้วนะครับเขาก็จะเอากุ้งปิ้งนะครับนี่ครับโอ้อย่างน่ากินอ่ะโอ้โห
อ่ะ
น่ากินมากครับทุกคน ต่อเลยครับปิ้งเลยต่อเลยครับอือ
อืม
โอ้ยน่ากินนะครับ
มี โหตัวใหญ่มากทุกคน
ใช่ใช่ใช่ตัวใหญ่
อืม
เขาก็จะมีที่ดูดควันไม่ให้มันเหม็นไม่ให้มันเหม็นควันนะครับ นี่ครับโอ้โหน่ากินเนาะ
ครับ มีทั้งเตาเล็กและเตาใหญ่นะครับผม
ใช่เขามีสามเตา
อืม
ใช่
หอมหอมหอม
อ่า เมื่อมันสุกแล้วนะครับดูครับน่ากินครับเขาก็จะตัดแขนตัดขาให้มันกินง่ายๆครับ นี่ครับ น่ากินเนาะแม่
อือฮึเขาก็จะตัดหนวดด้วยนะครับตัดหนวด
ตัดกล้าม
ตัดกล้ามออกใช่ไม่มีแขนมีขาครับลูก <laughs> เป็นกล้ามเขาเรียกกล้ามนะครับกุ้งอ่ะเขาจะตัดออกมาเลยนะครับ ตัดที่เป็น เอ่อกล้ามที่เป็นอะไรแหลมๆอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นไอ้ที่มันมีตะปุ่มตะป่ำมัน
ใช่
แพ้ยาก
ใช่เพื่อให้กินง่ายขึ้นอ่ะอันนี้เป็น นะคะ
กุ้งเผาครับ
กุ้งเผาก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดคู่ด้วยนะ
กล่อง กล่องละหนึ่งร้อยครับนี่ครับ
ไปน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ขวดละยี่สิบห้าบาททุกคนหู
ว้าวถูกมาก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะกุ้ง
ตัวใหญ่ครับเป็นกุ้งทะเลครับ
นี่นะคะ ใช่บริการดีมากค่ะร้านนี้ต้องลองไปชิมค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะ
เย่
ของเลยยังไม่ได้ลงค่ะ
อ๋อ
ปกติจะมีปลาหมึกด้วยขออนุญาตนะคะ ลองดูก่อนได้ค่ะตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
อ๋อปกติจะมีปลาหมึกด้วย
ที่ใช่ค่ะ ปกติจะมีปลาหมึกด้วย
เอามือ เยี่ยมเยี่ยม
ลองดูก่อนค่ะ ตัวอวบๆน่ากินมาก อืม
นี่ครับเป็นที่ขอลาตัวไปก่อนนะครับ
ครับผมอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe
ให้เป็นกำลังใจปราบปิ่นคิดด้วยนะ
ครับผม ถ้าอยากมากินกุ้งต้องมาที่ไหน ร้าน
กุ้งเป็น
กุ้งเป็นทะเลเผาศรีสำโรงหน้าโรงพยาบาลนะคะ
ทะเลเผา
ไป อ้าวหายไปไหนค่ะ ไปโลด
คนไหนก็พูดใจเย็น
ฮะ กลับบ้าน จึง
นี่จ้ากุ้งทะเลที่หนูอยากได้กุ้งทะเลที่หนูอยากใส่กุ้งทะเลที่นี่ซื้อมีดาไว้
<laughs> ไปเรามากินกันครับ
ใช่ จากที่เราไปตกกุ้งมานะครับ นี่ครับ
อือฮะ
แต่ว่าไปกุ้งก็ตัวเล็กเหมือนกันนะ
ไหน
นี่ครับ
ตัวใหญ่อยู่นะ อ๋อ มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เอา
ไม่ใช่ มันหดหรือเปล่า
อ๋อเหรอ มันหดใช่ใช่ใช่
มันก็จะหดใช่
มันจะหดนิดนึงถ้าปิ้งอะ
อ้าว
เอาลองกินกันครับ
อ้าวอ๋อติดแม็กอะ
แกะเลยครับ
แกยังไง นี่ครับ กุ้ง อู
อื้
ดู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 
ม อืม
เนื้อกุ้งใช้ได้เนื้อหัว
เป็นไงครับ สดใหม่ อือหือ
อร่อย
อร่อย
อืม
สุดยอด
สุดยอดแล้วตัวกุ้ง
น้ำปินไม่กินเหรอคะ
อันดับแรกมันต้องแกะก่อน
อันดับแรกต้องแกะก่อนนะแกะหัว
นี่ครับ อันนี้เนื้อ อืม
อืม
อร่อยนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยไหมคะ นิ่มละมุน เป็นไง
นุ่มๆเนื้อมันนุ่มๆ
ฮะ อร่อย นุ่มๆใช่ไหมอืม ดูตรงหัว ดูตรงหัว ตรงหัวนี้อร่อยมากเลยนะ มันมีมันด้วย อือฮึ
มันมีมัน
ลองดูสิคะ อือฮึ
โอ้โหโอ้โหอ๋อ
อืม อันนี้กุ้งที่เราตกกันมาเนี่ย ที่เราตกกันเมื่อกี้น้องปิน
ตัวเยอะๆเลย
อืม เนื้ออร่อย
เนื้ออะไรนะ อืม
นี่มีอีกนะ
กินแบบไม่คุยใคร ยุงกัด
นี่ เป็นเนื้อเหมือนกัน
อืม อืมกินได้หัวก็กินได้
เป็นเนื้อนะ
อร่อย เป็นเนื้อ อืม
จุดจุด
จูดจูด
ทำอะไร
เฮ้ย
อะไรนะ
ฮัลโหล
อ้าวพี่ปราบนี่เองชุดอะไรครับเนี่ย
อืม ชุดผู้คุม
ชุดผู้คุม สควิดเกมมาผู้คุมกินกุ้งนะคะ ตกกระจายหมดเลยแล้วก็ว่าเอ๊ะอะไรสีแดงๆอ่า
สั่งมาแกล้ง
ฮะ
สั่งมาแกล้ง
ครับกาย
นี่นะคะก็จะมีเสียงเพลงกลับมาให้เต้นนะครับ
เออ เออ ไก่
อืม ต่อไปนะครับ
แม่ปูอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ
อุทานออกมาได้ดังมาก
มีไส้มัน
อือหือนี่มันไส้มันเหรอ
มันมัน
มันมันมันเนาะ อืม
แม่ปูลองกินไหม
อร่อย อืม กินเลยอือหือกินน่าอร่อย
อร่อย
ใส่ให้หน่อยนะ
จ้า
อันนี้ด้วย
โอเคค่ะ
ได้
วันนี้ยากลับแล้วแหละ
แม่ปู
ไม่มีน้ำจิ้มถ้วยหรอ
แม่ปูคนเล่นหนู
อร่อย
อืม น้ำจิ้มเลย รสชาติดี
ตอนนี้อร่อยมาก
รสชาติดี
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจร้อนมากเลยวันเนี้ย
ไปครับข้างนอกยุงเยอะ
ยุง <laughs> ข้างนอกยุงเยอะร้อนด้วยเนาะ
อีกอย่างหนึ่งเสื้อร้อนยิ่งกว่าเดิม
อืม ร้อน เลยย้ายมากินในห้องนะคะ
ใช่
อ่ะ กินกันต่อ
ดูอุ้ย
โอ้น้องปิ่นชอบมาก
อันนี้อะไรแดงๆมา
เออ หัวมันมันมันที่หัว
สมองสมอง
สมอง อืม สดสด
ดูดก็ไม่เข้านะครับ
เป็นไงบ้างคะเพราะว่า
อร่อย
อ อร่อย อืม
มันหัวนี่แบบอร่อยมาก
Oh, come on.
อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ